ส่งของขวัญมรณะบรรจุลูกเกลี้ยงให้สองผัวเมียลูกเศรษฐีผัวหนุ่มเมียสาวกลับจากฮันนีมูนที่พัทยา แกะกล่องของขวัญ เกิดระเบิดเสียงดังปานฟ้าผ่า ผัวมือขาด พวงสวรรค์กระจุยเมียหน้าท้องเวอะคนใช้สาวรับกรรมด้วยแม่ยายโชคดีรอดหวุดหวิด เหตุการณ์สยดสยองและชวนให้สยิวรายนี้ เกิดขึ้นเมื่อเวลาสามทุ่มเศษ ของคืนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ร้อยตำรวจเอกปัญญาวงกล้าร้อยเวรสน.พระโขนงได้รับแจ้งว่ามีการเกิดระเบิดขึ้นและมีคนตายภายในหมู่บ้านสุขสบาย ซอยสุขุมวิทหกสิบทับหนึ่งแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร จากนั้น จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยพลตำรวจตรีแสวงธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอมรยุคตนัน ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ พันตำรวจเอกรังสีทองไกลแสนผู้กำกับการตำรวจนครบาลสิบและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านแบบทรงยุโรปสีขาวสองชั้น ในที่เกิดเหตุท่ามกลางไทยมุงนับร้อยซึ่งวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการไทยมุงออกไป ถอยหน่อยครับขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเต็มที่หน่อยผู้ใดไม่เกี่ยวข้องขอความกรุณาด้วยครับ เสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งกล่าวขึ้น ภายในห้องครัวซึ่งเป็นห้องไม่กว้างนักมีศพผู้ชายผู้หญิงนอนตายอยู่ใกล้กัน ในสภาพที่น่าสยดสยองที่สุดข้าวของเครื่องครัวพังพินาศเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิป่อเต็กตึงและร่วมกตัญญู ต่างช่วยกันเก็บชิ้นส่วนศพมารวมกันอย่างขมีขมัน ศพผู้ชายทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายวรกิจอายุยี่สิบแปดปีเป็นลูกชายเจ้าของกิจการยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งแขนขาดนิ้วขาดทั้งสองข้างหน้าท้องและพวงสวรรค์กระจุยอีกศพชื่อนางสาวใกล้รุ่งอายุสิบหกปีซึ่งเป็นสาวใช้บ้านเดิมอยู่จังหวัดนครสวรรค์ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าท้องส่วนที่หน้าทางเข้าห้องครัวเป็นห้องรับแขกมีศพของนางวราทิตอายุยี่สิบเจ็ดปีภรรยาของนายวรกิจ ทำงานเป็นผู้ช่วยเลขาอยู่ที่บริษัทผลิตหลอดบรรจุยาสภาพศพใบหน้าเละ ตามลำตัวโดนสะเก็ดระเบิดหลายแห่งนอนตายคว่ำหน้าและภายในบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพบสลักนิรภัยระเบิดแบบสังหาร ที่ใช้ในราชการสงคราม เอ็ม ยี่สิบหก หรือที่ชาวบ้านทั่วไปนิยมเรียกกันว่าลูกเกลี้ยงติดอยู่กับศพของนายวรกิจที่โต๊ะอาหารมีรอยพรุนจากสะเก็ดระเบิด มีกล่องกระดาษสีน้ำตาล และเศษโบสีเหลืองตกอยู่เป็นบางส่วนสอบสวนนางดารุณี อายุห้าสิบสองปีมารดาของนางวราทิตเมียนายวรกิจโดยได้ให้การว่า สามีดิฉันชื่อประสิทธิ์อายุห้าสิบสามปีแต่ลาออกจากราชการแล้ว นางดารุณีหยุดถอนหายใจสักครู่จึงกล่าวกับพันตำรวจตรีจำลองโคติวงศ์สารวัตรสอบสวนต่อไปว่า ลูกสาวดิฉันชื่อนางวราทิตได้เข้าพิธีแต่งงานอย่างมีเกียรติกับนายวรกิจเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดหลังจากที่ทั้งสองได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านเช่าเดือนละ หกพัน บาทต่อมาเมื่อวันที่สิบสิงหาคมทั้งคู่ได้เดินทางไปดูกิจการอย่างหนึ่งในตัวเมืองพัทยาและเป็นการฮันนีมูนไปด้วยในตัวและได้ไปตามตนให้มาอยู่เป็นเพื่อนนางสาวใกล้รุ่งสาวใช้แล้วทั้งคู่ก็เดินทางไปพัทยา มารดานางวราทิตให้การกับสารวัตรสอบสวนสน.พระโขนงต่อไปอีกว่ารุ่งขึ้น วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเวลาประมาณสี่โมงเย็นมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านมีผู้ชายเป็นคนขับถ้าดิฉันเห็นเขาอีกดิฉันก็จำได้ค่ะสารวัตรมีผู้หญิงอายุประมาณสิบเจ็ดปีนั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วเดินถือเอากล่องกระดาษมรณะใบดังกล่าวมาส่งให้ โดยที่นางสาวใกล้รุ่งเป็นคนไปเดินรับที่รั้วข้างบ้าน ฝากให้พี่หน่องด้วยนะคะพี่หน่องนั่นหมายถึงนางวราทิตหญิงนิรนามคนนั้นได้กล่าวกับนางสาวใกล้รุ่งโดยที่เจ้าตัวหารู้ไม่ว่า ข้างในนั้นมันเป็นยมทูตมรณะที่จะนำความตายมาสู่ตัวนางสาวใกล้รุ่งเองและเจ้านายหนุ่มกับเจ้านายสาวในเวลาอันไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วหลังจากที่ชายหญิงทั้งคู่ที่นำของขวัญมรณะมาให้พากันกลับไปแล้ว นางดารุณีจึงเอ่ยปากกับนางสาวใกล้รุ่ง เออรุ่งเอ้ยเอาไปวางไว้บนโต๊ะกับข้าวในครัวนะแต่ดูกล่องของขวัญใบนี้มันแปลกๆพิลึกเพราะมีรอยต่อด้วยแม็กที่โบหลายแห่งน่าสงสัยพอกล่าวกับนางสาวใกล้รุ่งจบกล่องของขวัญใบนั้น ก็ถูกนำไปวางไว้โดยที่ยังไม่มีผู้ใดแตะต้องกระทั่งต่อมาเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกานายวรกิจกับนางวราทิตก็เดินทางกลับมาจากพัทยาโดยที่นายวรกิจ ยังไม่ทันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำด้วยซ้ำ นางดารุณีก็เอ่ยปากบอกกับลูกเขยว่ามีคนเอากล่องของขวัญมาฝากแต่ลักษณะน่าสงสัยระวังหน่อยก็แล้วกันแล้วก็เดินไปดูทีวีอีกห้องหนึ่งโดยที่ไม่ได้เฉลียวใจว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูกสาวและลูกเขยแต่อย่างใด นายวรกิจจัดแจงค่อยๆแกะโบของขวัญโดยมีนางสาวใกล้รุ่งสาวใช้ยืนดูอยู่ด้วยอยากรู้อยากเห็นว่าจะเป็นอะไร และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นางวราทิตได้เดินเข้ามายังประตูห้องครัวก็มีเสียงดังกัมปนาทกึกก้องปานฟ้าผ่าลงมากลางบ้านจากนั้นร่างของทั้งสามคนก็ล้มระเนระนาดเศษชิ้นส่วนต่างๆถูกสะเก็ดระเบิดปลิวว่อนไปติดตามฝาผนัง ข้าวของเครื่องใช้ภายในครัวที่ถูกสะเก็ดระเบิดแต่กระจัดกระจายออกไปจากกันสิ้นเสียงระเบิดสงบลงเงียบไม่มีเสียงร้องออกจากปากบุคคลทั้งสามเลยแม้แต่คำเดียวเพราะสิ้นใจตายทันทีชาวบ้านในละแวกนั้นต่างวิ่งบ้างเดินบ้างมายังที่เกิดเหตุเสียงสัญญาณไซเรนครวญครางแจ้งเหตุร้ายจากตำรวจ และมูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูรุดมาถึงทันทีเรียกได้ว่าไวเหมือนสายฟ้าแลบเลยทีเดียวจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความเพิ่มเติมว่านายวรกิจนั้นจบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกา และนางวราทิตจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพและเพิ่งจะแต่งงานกันได้เพียงเดือนเดียว ก่อนพบจุดจบฝ่ายชายเป็นลูกเศรษฐี เจ้าของยาสีฟันชื่อดัง มีหน้าตาดีรูปหล่อฝ่ายหญิงก็มีหน้าตาสวยซึ่งขณะที่เรียนหนังสืออยู่เคยเป็นดาวประจำมหาวิทยาลัยด้วย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบพบว่ามีจดหมายมาถึงฝ่ายหญิงและฝ่ายชายคนละฉบับตัดพ้อต่อว่าทั้งคู่ต่างๆนานาเป็นทำนองไม่ชอบใจที่ทั้งคู่มาแต่งงานกัน ซึ่งประเด็นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่เชื่อว่าจะเป็นประเด็นสังหารเพราะอาจเป็นแผนลวงให้ทั้งคู่แตกแยกกันส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือก่อนหน้าที่นางวราทิตจะแต่งงานนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่านางวราทิตเคยรู้จักกับนักเรียนช่างกลแห่งหนึ่งแต่ลาออกแล้วมีบ้านอยู่ย่านพระโขนงเป็นคนชอบเล่นระเบิดและเคยทำระเบิดจนต้องเสียแขนไปข้างหนึ่งแต่ได้ใส่แขนเทียมไว้ซึ่งหนุ่มอดีตนักเรียนช่างกลผู้นี้ ได้ถูกตัดความสัมพันธ์จากนางวราทิตเพราะนางวราทิต ได้มาแต่งงานกับนายวรกิจซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามตัวหนุ่มนักเรียนช่างกลผู้นี้อยู่เพื่อคลี่คลายปมสังหาร สำหรับศพของนางวราทิตนั้นทางญาติได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าทอง ส่วนศพนายวรกิจและนางสาวใกล้รุ่งถูกญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสังกระจายเขตบางกอกน้อยซึ่งได้สร้างความแปลกใจให้กับบรรดาเพื่อนของผู้ตายแต่ละฝ่ายเป็นอย่างมากทั้งที่ได้แต่งงานกันแล้วและทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็มีฐานะดีเป็นคนมีเกียรติในสังคมและเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษเพราะต้องคลำปมสังหารของแต่ละฝ่ายว่าเกิดจากฝ่ายไหนกันแน่แต่เชื่อว่า และถ้าเจ้าหนุ่มอดีตนักเรียนช่างกลที่ตำรวจสงสัย ออกมาปรากฏโฉมให้รายละเอียดในเรื่องนี้แล้วล่ะก็คดีนี้ก็จะกระจ่างชัดขึ้นอีกจริงไหมล่ะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สน.พระโขนงกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ